เดี๋ยวครับต้นนี้เลย อัน ตอน ขาไปนี่ย่างไปบ่เห็นเลยครับเห็นตอนขากลับมาเพราะว่ามันรับควันนะครับมองไปทางนู้นบ่มีทางเห็นนะครับเพราะว่ามันรับควันเลย บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย นะครับ อันคลิปนี้อันตรายด้วยครับเด้ออย่าไปเฮ็ดเล่นนะครับเออมันเฮ็ดได้เป็นบางคนนะครับอืม มันบ่มีหยังครับเบิ่งซื่อๆ เอาเบิ่นเลยครับ อันนี้เราอยู่ข้างกัน เออ พอได้อยู่ดอกว่าขึ้นมา เป็นไง อ่า เดี๋ยว ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมนะครับพานผึ่งพงทัศานปลาแดกนะครับกับช่องกินเกสรป่านะครับก็ คือเก่านะครับก็ซ้ำเก่านะครับออกมาหาอยู่หากินนะครับมาหา เงินหาทองนะครับเออกับพ่ออยู่นะครับสองห้างสามห้างเป็นผึ่งไม้แน่ผึ่งเก่าแน่นะครับคาดว่าสิได้อันลังไปแลกแกงนะครับหรือว่าได้ลังไปอันพอได้ประทังชีวิตประมาณนั้นแหละนะครับเมื่อเช้ากับพาอันน้องน้อง อันที่ว่าว่างๆนะครับเอออยากมีรายได้เสริมนะครับเฮ็ดขนมขนมไปขนมกะหรี่ปั๊บนะครับเออเดี๋ยวผมมีโอกาสผมที่ลงคลิปเต็มๆให้นะครับก็มีคนถามนะครับลงคลิปเต็มให้ได้บ่ยามอันบ่มีแนวเฮ็ดยามอันเฮ็ดอันนั้นอันนี้บ่ไหวก็ที่ได้มาเฮ็ดขายนะครับก็ได้นะครับผม กะสิพยายามเฮ็ดให้มันเป็นแบบ ลักษณะว่าเบิ่งแล้วเฮ็ดเป็นเลยประมาณนั้นนะครับหรือว่าท่านใดสงสัยนะครับท่านใดอยากออนไลน์ก็ได้นะครับผมก็สอนให้ฟรีๆบ่เอาเงินเอาทองนะครับเอาง่ายๆนะครับสอนฟรีๆอีหลีแหละครับบ่ได้เว้าเล่นนะครับ สอนฟรีเป็นแบบจังไดล่ะแบ่งกันหาอยู่หากินนะครับสำหรับคนที่อันอยากมีรายได้เสริมหรือว่าคนที่บ่มีอาชีพนะครับคนตกงานตกการนะครับก็เรียกว่ารสชาตินี่ผมว่าบ่อายไผแล้วครับบ่ได้บ่บ่บ่ได้อันชมตัวเจ้าของนะครับคิดว่าบ่แพ้ไผนะครับเออขยันขายขยันเฮ็ดนะครับเอาไปต่อยอดได้นะครับกะลีปั๊บกะลีปั๊บนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าว่า อยากอันเฮ็ดเป็นนะครับถ้าอยู่ใกล้ผมก็มานะครับถ้าว่าอันสะดวกจะออนไลน์ก็ทักมาผมที่สอนให้นะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดถ่าเบิ่งคลิปก็เอาเอาเป็นว่าถ่าไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมมันจังไดล่ะมีคนไทยให้ผมก็สิเฮ็ดว่าเออเข้าแป้งแบบใดนะครับนวดแบบใดหยำแบบใดอันใส่เข็มพัดแบบใดใส่หวานพัดแบบใดเผือกเฮ็ดจังใดนะครับเฮ็ดจังใดแป้งสีงามเฮ็ดจังใดมันสิกรอบนะครับเออเฮ็ดจังใดมันสิถูกปากประมาณนั้นนะครับกระถาเด้อครับเด้อมื้อนี้เดี๋ยวหาผึ้งก่อนครับเอาผึ้งอันไปขายไปแลกเป็นเงินไปแลกเป็นกับข้าวกับน้ำพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปก่อนนะครับก็งามๆสามหังสี่หังแต่ว่ามันสิได้อันปันใดก็เดี๋ยวสิพาไปชมนะครับโอเคครับผมก็อย่าลืมเด้อครับเด้อจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆท่านจะได้รับชมนะครับติ้งติ้ง นี่แหละครับต้นนี้แหละ อัน ตอน ขาไปนี่ย่างไปบ่เห็นนี่ครับเห็นตอนขากลับมาเพราะว่ามันหลับคอนเนี่ยนะครับมองจากข้างนี้มันมีทางเห็นนะครับเพราะว่ามันหลับคอนเลย ครับมันหลับอยู่แบบนี้นะครับแต่มาทางนู้นเห็นอยู่นะครับเป็นผึ่งอันคอนชั้นผมว่ามันสิเป็นลังแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวที่เอาถ้อยไปตีประคองจากอันหาโตนะครับเพราะว่ามันขึ้นไปปุ๊บมันชนผึ่งเลยนะครับ โอ้ย แน่น โดดบ่ขึ้น อืม โอ้ หาช่องโอ้ยหมดกัด โอ้ย เห็นอยู่ ครับอากลากอยู่ โอ้ ครับเข็มเข็ม โอ้ยตอดหลัง <laughs> โอ้ เจ็บทุกเว้ยลอยหลังกันเว้ย ร้อยตอดหลังลูกพี่ ถูกฟ้าถูกฝนเนาะครับเนาะ ว่าเซฟมันเจ็บตัว ว่าเซฟก็เจ็บเด้อพี่น้องเด้อ เจ็บแล้วก็ยังเจ็บอยู่ นะครับ น้ำบ่มีก็บ่เป็นหยังโว้ยตรวจ ผมบ่ได้เซฟกางเกง เซฟแต่ช่องบน ช่องล่างบ่ได้เซฟ ตอดเจ็บแท้ อากลากอยู่ครับ โอ้ ลืมมีดลืมไม้เด้อ เจ็บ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 มันตอดขา ไปพี่น้องตอดเจ็บแท้ๆนะครับ โอ้ย ตอดขาเก่งเก่งบางๆนะครับ มันก็หูนะว่ามันตอดเข่าบ่เข่านะครับโอเคไปลงต้นไม้ครับผม เจ็บจังเลย โอ้ย ได้ละได้บ่ตรงนี้ ได้อยู่ดอกว่า โอ้ยสูงเถอะวะ รีบมาถึงพื้นจักเที่ย โอ้ครับงามอยู่ เต็มตะกร้าพอดี ไปพี่น้องสิพาไปเบิ้ลอีกหังหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ครับมินิมินิหังหนึ่ง คาดว่าที่ได้อยู่ดอกครับจักอัน ยังไง ว่าขาดร้อยเอาขึ้นขึ้นขึ้นจะเล่นโตนะครับเล่นโตมันสิอด อ่ะครับผมไปขึ้นไปชมกัน เอาเบิ้ลเลยครับ อันนี้แหละอยู่ข้างกัน เออ สิพอได้อยู่ดอกว่าเนาะครับเนาะ ยังไง อ่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ อ่าร้อน นะครับตอดเจ็บแท้ๆผึ่ง โดนฟ้าโดนฝนนี่ เจ็บขนาด หามาถึงเข่าก็ยังเก็บอยู่ เอาอยู่ดอกว่าเนาะ โอ้ยขอดพร้อม ถึงจะย้ำแต่ อู้ ผึ้งเขาขอดพร้อม มาก็บ่เห็นจักเทีย เอาจะขึ้นไปขึ้นมาแล้ว เอ้ยเท่าเท่าถอดถอด เอายี่สิบบาท พอได้ปิ้งพอได้ปิ้งพี่น้อง จักอยู่แต่ยำเด เอา เอาแล้วครับ ได้ปิ้งได้ปิ้งได้คาบนึงแหละ อยู่อยู่ดอกว่าขนาดนี้ก็ได้น้ำบ่มีเนาะถึงเก่าก็ได้ ไปครบลงไปก่อน เฮ้ย พี่น้องจะอยู่แต่ย้ำแต่ พึ่งก็ได้นะครับ มาก็มาบ่อยนะครับแต่ว่าบางทีมันไม่เห็นมันก็บ่เห็นนะ นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บไข่ดาว <laughs> ไข่ดาวมันดันนั่นต้นไม้นะครับโอ้ เอาพี่น้องไปลงต้นไม้นะครับ มีก็จะได้ขึ้นอีกนะครับเห็นก็จะได้เอาอีกนะครับคันว่าบ่เห็นก็ จังไดล่ะ บ่เห็นมันก็ต้องซ้ำนี่ด้วยเนาะครับแต่ว่าก็คิดว่าจะเห็นนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเด้ออ่ะ ถึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน งานของอันพันชลาหน้าตาดีดีนะครับ สุดยอดของหน้าตาแหละเอาง่ายๆว่า แห้งเขาแห้งแต่รอนะครับโอ้ยว่างั้นไปเนาะไปครับผมโอเค ไปพี่น้องเบิ้งทางนี้จะครั้งนะครับ ได้บ่ได้ก็สิได้เมียบ้านนะครับคำแล้ว เบิ้งทรงก็อยู่พอได้อยู่หรือว่าจาก ร้อยหนึ่ง คือบ่ร้อยหนึ่งได้บ่ ครับลองเบิ่งดู มันก็ยันยันอยู่นะครับ กินเกาหลายมันที่ตอดผมแล้วนั่น ปับปับปับเลยครับผมโอเคไปจุดครบ ผึ้งคอนชั้นนะครับ เห็ดหังแค่นี้แหละนะครับ หังก็ ใหญ่แต่เห็ดลัง หังผสมหังนะครับ เห็ดหังผสมฝูงนะครับ อ่ะตัดครับผม ได้เพิ่มได้เติมนิดนึงนิดนึง อ๋อ ยังไงล่ะมีดขึ้นมาบ่ เหียใส่เอออยู่นี่ น้ำท่าก็บ่มีแล้วครับปลานี่ ดอกไม้ท่านได้ออก ได้เพิ่มอีกเล็กน้อยครับ พอได้สักสองกิโล นะครับห้าหกร้อยบาทผ่านไป โอ้ขาวดีแท้ๆแต่มันหังน้อย ครับ อ่ะโอเค ใส่ถุง ไปเตรียมตัวลงต้นไม้ ไปบ้านไปซ่อง เออ อ๋อพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากเด้อครับผมมื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ที่ได้เมียบ้านเมียซองหิวเขาวหิวน้ำแล้วแล้วนะครับงานของผู้เฒ่ายังว่าเนี่ยแหละครับโอเคครับผมครับมื้อนี้ก็สวัสดี